สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ Checky Channel วันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์ Logitech MX Master สาม ครับผม ผมเพิ่งเริ่มลองทำ YouTube นะครับสำหรับคอนเทนต์ในช่องนี้ก็จะเกี่ยวกับสินค้า IT Gadget ต่างๆ ที่ผมซื้อมาใช้เองแล้วรู้สึกถูกใจ รู้สึกว่ามันดี ผมก็อยากจะทำคลิปแชร์ให้คุณผู้ชมดูครับแต่อนาคตอาจจะมีคลิปใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามานะครับเพราะตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มลองทำ YouTube ก็เลยยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยังไงก็กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ ภายในกล่องนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับตัวเมาส์ ตัว ยู เอส บี receiver หรือว่าตัวรับสัญญาณ แล้วก็กล่อง bundle ครับผมภายในกล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C มีคำว่า Logi สลักอยู่ด้วยนะครับ และตัวรับสัญญาณก็มีคำว่า Logi สลักอยู่เช่นเดียวกันครับ ตัวเมาส์มีขนาดกว้าง แปดจุดสี่ เซน สูง ห้าจุดสอง เซน และยาว สิบสองจุดสอง เซน น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กรัม ถ้าเสียบสายด้วย หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัม ผิววัสดุของเมาส์เป็นพลาสติกแข็งเคลือบยาง รูปทรงของตัวเมาส์ถูกออกแบบโดยยึดหลัก Ergonomics ด้วยนะครับ Ergonomics ก็คือการยศาสตร์ครับ การยศาสตร์ก็คือศาสตร์แห่งการออกแบบอุปกรณ์ หรือเครื่องใช้ใดๆ ที่ใช้แล้วจะก่อให้เกิดความสะดวกสบายต่อร่างกายอย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นใช้ไปนานๆ ก็จะไม่ปวดไม่เมื่อยไม่มีอาการบาดเจ็บเลยครับ ในส่วนของสเปคนะครับ เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ไร้สาย ใช้เทคโนโลยีบลูทูธแบบพลังงานต่ำ สามารถใช้ในระยะห่างได้ถึง สิบ เมตร โดยประมาณ ค่า ดี พี ไอ ต่ำสุดที่ สองร้อย และสูงสุดที่ สี่พัน สามารถเพิ่มได้ทีละ ห้าสิบ ชื่อเซ็นเซอร์ก็คือ Dark Seal นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ทุกพื้นผิวแม้กระทั่งบนกระจก แม่นยำไม่มีหลุดไม่กระตุกไม่สะดุดตั้งแต่ใช้งานมาความเสถียรคือดีสุด ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ถึง เจ็ดสิบ วัน ชาร์จเพียงหนึ่งนาทีใช้งานได้นานถึง สาม ชั่วโมง ส่วนประสบการณ์ใช้งานจริงนะครับ ใช้แล้วก็รู้สึกว่าถนัดมือดี เมาส์มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อาจจะไม่เหมาะกับมือผู้หญิง แล้วก็เมาส์นี้ใช้ข้างซ้ายไม่ได้นะครับ ใครที่ไม่ชอบเมาส์ที่มีลักษณะมีที่รองนิ้วโป้งเนี่ย แล้วมีปุ่มด้วยเนี่ย อาจจะกลัวว่ากดลั่น เอ่อ ตรงนี้ไม่น่าจะกดลั่นแน่นอนครับ เพราะว่าปุ่มมันแข็งนะครับ ต้องออกแรงกดนิดนึง แล้วก็เรื่องผิววัสดุนะครับ ใช้ไปนานๆมันก็จะมีคราบติดใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูการทำความสะอาดกันครับ ก่อนอื่นเราก็เตรียมผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับซึ่งผ้าที่ใช้ขอให้เป็นผ้าผิวเรียบนะครับ ไม่เอาผ้าผิวสากจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเช็ดเราจะต้องออกแรงเช็ดนิดหน่อยนะครับ ถ้าผ้ามันผิวสากเราก็จะทำให้เมาส์เกิดรอยได้นะครับ ในที่นี้ผมลองใช้เป็นผ้าเช็ดแว่นนะครับ ก็พอชุบน้ำแล้วก็เช็ดไปถูไปบริเวณที่มีคราบนะครับ ก็ถูตอนถูต้องออกแรงนิดนึงนะครับ มันถึงจะออก ไม่งั้นมันไม่ออกครับ หลังจากเช็ดเสร็จแล้วรอสักพักหนึ่งมันก็จะแห้งนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าพวกคราบไขมันอะไรพวกนี้มันก็จะออกไปแล้วครับ ในส่วนของ Scroll Wheel เมื่อเปรียบเทียบกับเมาส์รุ่นก่อนอย่าง MX Master สอง จะเป็นแบบปกติ แต่ว่า MX Master สาม เป็นแบบแม่เหล็กไฟฟ้า มาดูภาพกันนะครับ เริ่มจากด้านซ้าย มันจะมีตัวนำแม่เหล็กไฟฟ้า สอง ตัวอยู่ข้างใน หันขั้วไปทางเดียวกัน เลยทำให้เกิดสนามแม่เหล็กตามเส้นประสีฟ้า ไหลผ่านฟันเฟืองที่เป็นสีเหลือง ทำให้เวลาเลื่อนมันก็จะ snap ไปตามฟันเฟืองของมัน ส่วนด้านขวาเวลาเรากดเปลี่ยนโหมด แม่เหล็กก็จะสลับขั้วทำให้เกิดสนามแม่เหล็กแบบวนลูปซึ่งกันและกันเอง จะไม่ไปเกี่ยวผ่านที่วงล้อสีเหลืองแล้วทำให้สามารถเลื่อน scroll wheel ได้อย่างอิสระหรือฟรีนะครับ ในส่วนถัดมาผมก็จะพาไปฟังเสียง test ของทุกปุ่มกันนะครับ ลองดู เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะช่วยให้การตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ และต่อมาเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ Logitech Option สามารถโหลดซอฟต์แวร์ได้ทางหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วเมื่อเราเปิดโปรแกรมมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ จะเห็นว่าจะมีปุ่มให้ตั้งค่าทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกัน วิธีตั้งค่าก็แค่คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอกับชุดคำสั่งที่มันให้เราตั้งค่าได้นะครับแต่ปุ่มที่ผมคลิกเข้ามานี้เป็นปุ่มตรงนิ้วโป้งนะครับ ซึ่งมันจะมีชุดคำสั่งเฉพาะของปุ่มนี้นะครับ นั่นก็คือชุดคำสั่งด้านขวาตรงนี้ครับ เวลาเราคลิกเข้าไปคำสั่งอะไรก็แล้วแต่มันจะมี guideline บอกวิธีว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ด้านขวาตรงนี้ เราก็สามารถดูได้เลยนะครับว่ามันทำอะไรได้ผมจะยกตัวอย่างเช่น อย่างอันนี้นะครับ App Navigation ทันทีที่คลิกนะครับ เมาส์มันก็จะบันทึกลงมาทันที คือเป็นการเปลี่ยนทันทีนั่นแหละผมกดแล้วนะ แล้วผมก็จะเลื่อนขึ้นตามในไกด์บอกว่ามันจะ Start Menu เห็นไหมครับ Start Menu ก็ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ผมกดค้างแล้วก็เลื่อนลงเป็นการ Hide นะครับ ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งกดค้างแล้วเลื่อนลง มันจะเป็นการ Hide Desktop ไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือส่วนของที่ตั้งค่าปุ่มครับ ปุ่มอื่นก็ตั้งค่าได้เช่นกันครับ แต่ว่าปุ่มอื่นๆจะไม่มี guideline ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่มีคำสั่งเฉพาะของปุ่มนั้นๆ ชุดคำสั่งของปุ่มอื่นๆก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งตั้งค่าได้เหมือนกันทุกปุ่มครับ ทีนี้ขวาบนนะครับ all application พอเราคลิกเข้ามาแล้วเรากดบวก มันก็จะมีให้เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการตั้งไปที่ปุ่มนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะเปิดเลยประมาณนี้ครับผม ถัดมาในส่วนของ point and scroll นะครับ pointer speed มีหน้าที่ควบคุมความเร็วของเมาส์ ส่วนตรงนี้นะครับ smooth scrolling นะครับ ถ้าเรา enable เวลาเราเลื่อนลูกกลิ้ง มันก็จะมี delay นิดนึงก็จะ smooth นะครับ แต่ถ้าเรา disable ปุ๊บ เลื่อนปุ๊บ มันก็จะไปเลยครับ scroll wheel direction ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งค่าว่าให้เราสลับทิศทางของลูกกลิ้งนะครับ เช่น ถ้าเราเลื่อนลงก็จะเลื่อนขึ้น ถ้าเราเลื่อนขึ้นมันก็จะเลื่อนลงครับ Thumb wheel direction ก็เช่นกันครับ ปกติเราหมุนขึ้นไปทางไหน หมุนลงไปทางไหน ถ้าเราปรับตรงนี้จาก default เป็น invert มันจะสลับทางกันแค่นั้นเองครับ Thumb wheel sensitivity นะครับ ก็คือถ้าเราปรับมากๆ แล้วเวลาเราเลื่อนมันจะเลื่อนทันที แต่ถ้าเราเอาไว้ตรงกลางหรือว่าปรับน้อยๆนะครับ มันก็จะมี delay นิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ ถัดไปในส่วนของ flow นะครับ flow เนี่ยเราจะต้องมี device ที่เราทำการ pair กับเมาส์ตัวนี้ไว้แล้ว สอง หรือ สาม ตัวก็ได้นะครับ หลังจากนั้นพอเรากดปุ่ม enable flow เข้าไปปุ๊บ มันก็จะทำการเปิดฟีเจอร์ flow นะครับ เครื่องอื่นๆที่เราเปิดไว้ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าได้ทำการเปิด flow แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถใช้เมาส์ลากข้ามเครื่องได้เลย แต่ว่าในที่นี้ผมยังไม่มีการติดตั้งหรือ enable Logitech Flow ที่เครื่องอื่นนะครับ ซึ่งในที่นี้เขาก็จะบอกวิธี set up นะครับ ก่อนที่จะเปิดเอ่อ flow ขึ้นมาใช้ประมาณนี้ครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องอื่นให้ลอง test Flow นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากผมพูดอะไรผิดไปประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษที่อัพคลิปช้าด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูมาถึงช่วงท้ายนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ